สวัสดีครับคุณลูกค้า วันนี้เราจะมาเปรียบเทียบของจริงให้ดูนะครับว่าขนาด หนึ่งจุดสอง กับ หนึ่งจุดหก มีขนาดต่างกันเท่าไหร่นะครับอ่ามาดูมาชมมาชม คุณลูกค้าส่วนใหญ่จะถามในทางเพจอะนะครับให้แอดมินนะ ช่วยถ่ายรูปให้ดูหน่อยนะขนาด หนึ่งจุดสอง เท่าไหร่เนี่ย ขนาด หนึ่งจุดสอง ประมาณนี้นะครับ แต่ถ้าทางที่ดีก็เอาไม้บรรทัดวัดเอาเลยนะครับว่าคุณลูกค้าต้องการเท่าไหร่ตัวนี้จะ หนึ่งจุดหก นะ ไอ้ตัวนี้จะ หนึ่งจุดสอง นะครับ เอาละคลิปนี้ก็ จะ อธิบาย สั้นๆว่าความหนา หนึ่งจุดหก จะใหญ่กว่าความหนา หนึ่งจุดสอง นะความหนา หนึ่งจุดสอง จะเล็กกว่าความหนา หนึ่งจุดหก นะครับ นะครับคือของจริงก็จะเป็นอย่างนี้นะเนี่ย นะครับถ้าทางที่ดีคือใช้ไม้บรรทัดหรือตลับเมตรกะดูเอาก็ได้นะครับเพราะมันจะแตกต่างกันอยู่ประมาณสี่มิลนะครับผม ความหนา หนึ่งจุดสอง ก็จะน้อยกว่า หนึ่งจุดหก สี่มิลนะครับความหนา หนึ่งจุดหก ก็จะมากกว่า หนึ่งจุดสอง อยู่สี่มิลนะครับ โอเคนะครับคุณลูกค้า สวัสดีครับ